สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบอนสีลูกไม้เมล็ด ซึ่งเป็นบอนสีที่ผมได้คัดเลือกไว้ เห็นแล้วน่าจะมีแวว แล้วทีนี้ผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาถกกัน <laughs> ว่าแต่ละต้นที่ผมได้คัดเลือกไว้แล้วน่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป เรามาคาดเดาไปด้วยกัน แล้วก็มาติดตามไปด้วยกัน ในอนาคต ที่เราเห็นตอนเนี้ยกับอีกอนาคตอีกสัก 4-5 เดือน ว่าน้องๆจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแต่ละต้นโตขึ้นจะเป็นยังไงมีต้นไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาดูชุดแรกกันครับผม เนี่ยต้นแรกเลยที่ผมเลือกไว้ น้องมาในแนวสายหวาน ถ้าเป็นปกติเนี่ยผมไม่เลือกไว้นะ ทุกท่านรู้ไหมครับ ผมเลือกเพราะอะไร เนี่ยผมเห็นน้องมีเม็ดสี ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าน้องเป็นบอนแบบหวานๆเนาะสีชมพูหวานๆแล้วมีเม็ดสีแบบเนี้ยกระจายเต็ม มันจะเป็นยังไงนี่แหละครับ ผมก็เลยรอลุ้นอยู่ว่าน้องจะมีเม็ดสีแดงๆอ่ะเต็มใบหรือเปล่า ก็เห็นทุกใบนะครับนี่ อันนี้ก็มี นี่ ใบนี้ก็มีเม็ดแดง นะ ใบนี้ก็เด่นชัดน่าจะเป็นใบล่าสุด อันนี้แหละใบล่าสุดนะครับ ภาวนาว่าให้น้องมีเม็ดแดงกระจายเต็มเนาะ นี่จะมาในแบบช่ำๆโอ้โห อันนี้ ถ้าจะด่างก็ด่างเผือกเลยนะครับนี่ แต่ผมเห็นความที่น้องเป็นสายหวานเนาะ รู้สึกว่าเป็นผู้ชายสายหวานนะผมเนี่ย <laughs> สวยนะครับเห็นแล้วก็รู้สึกว่านะ อันนี้คือต้นหลักๆนี่ประมาณนี้เนาะ เป็นสีชมพูหวานๆยังไงก็ไม่รู้นะ ก็เอาลองมารอลุ้นดูว่า ต่อไปจะเป็นยังไง เนี่ยนะครับ อันนี้ใบนี้ทำไมมันดูช่ำๆนะ ดูฉ่ำที่สุดเลย ผมอยากรู้ว่าการฉ่ำของน้องเนี่ยมันฉ่ำเพราะมันด่างหรือว่าฉ่ำเพราะเป็นเพราะใบแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเนาะว่าน้องจะเป็นยังไง อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดู อันนี้ผมขอเดานะ สองต้นเนี้ย กระดูกแน่นอน อันนี้เดาจากที่เคยปลูกมาหลายๆต้นเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะใช่สิ่งที่ผมคาดเดาไว้หรือเปล่า ดูสองต้นนี้เทียบกันเลย ผมเห็น เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนจะมี กระดูกเริ่มจะชัดเจนมาแล้วเริ่มจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยประมาณเนี้ย ต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับพี่น้อง เหมือนบอนกระดูกเลย อันนี้ก็เป็นบอน เดี๋ยวผมขอแยกต้นออกแป๊บหนึ่ง จะได้เห็นชัดเจนแยกกันได้ชัดเจนนี่นะครับ ต้นนี้ ถ้าเป็นกระดูกจริงๆนะผมจะคิดว่าสวยอยู่นะเนี่ย ฟึบ มาดูต้นนี้กันบ้าง ต้นนี้ก็มีแบบ ท่านผู้ชมดู จะเป็นลักษณะประมาณนี้ผมนึกว่าบอนด่างบอนป้าย เนี่ยใบแรกๆน้องจะเป็นแบบ เหมือน ทรงใบยังไงก็ไม่รู้นะ แต่พอมาปุ๊บ ลายเริ่มออกแล้วเริ่มออกลายแล้วเนี่ย <laughs> ออกลายมาเลยอะไรประมาณเนี้ย ให้ผมเดานะครับสองต้นนี้จะเป็นบอนกระดูก นี่ ผมก็เลยเก็บไว้รอลุ้นนะเพราะว่ากระดูกตอนนี้ คนเนี่ยรู้สึกว่าหลงไหลในบอนกระดูกมากที่จริงก็หลงไหลมานานแล้วแหละบอนกระดูกเพราะว่ามันสวยจริงๆโอเคนะครับสำหรับชุดนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้เพื่อที่จะดูฟอร์มต่อไป คัดเลือกไว้ดีกว่า ก็เอาลงกระถางแหละเปลี่ยนกระถางนั่นแหละ แล้วก็ดูฟอร์มต่อไป ถ้า สวยหมดก็ถือว่าโชคดีของผมเนาะ มาดูชุดนี้นะครับมาดูชุดนี้ดู ขอดูทีละต้นเลยแยกออกมาให้เห็นชัดๆเลยเนาะ นี่พี่น้อง ไม่ต้องถามนะว่าผมเลือกเพราะอะไร <laughs> นี่ดูครับนี่ เห็นไหมครับนี่ฟื้บเป็นป้ายด่างๆเปอะๆแล้วก็เข้มๆด้วยเนาะน้องเป็นเข้มๆนี่ ประมาณนี้นะครับ ลุ้นอยู่นะ อันนี้ พอเปลี่ยนกระถางผมว่าจะใส่กระถาง8ไปเลยเนี่ยให้น้องได้อยู่นานๆไปเลย แบบใส่ทีเดียวก็คือ ไปยาวๆอ่ะเนาะ เผื่อน้องจะตอบแทนบ้าง ถ้าได้จริงๆแบบนี้ทุกใบนะโอ้โห บอกเลยนะครับจะปั้น แบ่งปันนะครับทำจำนวนแบ่งปันได้เลยผมได้แต่ภาวนาว่าให้เป็นแบบนี้ตลอด ทุกใบ แต่น้องก็ยืนยันมาแล้วแหละ <laughs> แบบนี้นะครับนี่ พ่อ หนูก็มาแบบนี้ให้พ่อแล้วนะอะไรประมาณนี้น้องก็จะโชว์บอกนะถ้าน้องพูดได้เนาะ <laughs> นี่ ถ้าหนูจะโชว์ให้พ่อดูหนูต้องโชว์ใบนี้ให้พ่อดูด้วยนะลูกเข้าใจไหม ถ้าหนูโชว์มาแบบนี้พ่อจะเปลี่ยนกระถาง8ให้เลยโอเคไหมลูกให้มันได้แบบนี้นะอันนี้จะเป็นใบล่าสุดเนาะมาลุ้นหลอดต่อไป ขึ้นจากใบนี้นะครับโอ้โหสวยมากๆเลย ต่อไปมาดูสายหวานอีกแล้ว อันนี้นะผมบอกเลย คล้ายๆกับต้นที่ผมให้ดูช่วงที่ผมพาไปดูบอนนอกตู้อ่ะ ในคลิปบอนนอกตู้ท่านไปดูได้เลยนะครับจะมีบอนสีที่ ขอบใบดำๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูก็ได้ แบบนี้เลยพี่น้อง ตอนเด็กๆนี่แหละตอนเด็กๆน้องก็จะประมาณนี้แหละนี่สวย เนี่ย ผมรู้สึกว่าบอนที่เป็นกระดูกนูนๆอ่ะเนี่ย มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า มันยังไงอ่ะมันบอกไม่ถูกเนาะแต่ว่าเห็นปุ๊บมันถูกชะตาปั๊บเลยอ่ะ เนี่ย น้องก็เป็นบอนกระดูกนูนๆขึ้นมาเห็นไหมเส้น อันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับหวานเชียวละ เก็บไว้นะอันนี้จะแยกมาเก็บไว้ ต่อไปเรามาดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้มาแบบ ทรงแปลกๆเลย ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าใบอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ชุดนี้เนี่ยนะต้นเนี้ยต้นนี้กับต้นนี้ เห็นใบก็รู้เลยว่าลูกอะไร <laughs> จะเป็นบอนใบเข้มเอาไปดูต้นแม่น้องเลย นี่คือต้นแม่ของน้องนะครับที่อุ้มฝักน้องมาจ่ายลูกสวยอยู่นะบอนเมล็ดใบดำต้นเนี้ย บอนเป็นใบคล้ายๆกับแม่เลย เห็นไหมครับน้องจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย อันนี้ไม่ค่อยเห็นเส้นกระดูกก็จริงแต่ด้วยเนื้อใบ <laughs> บูยเนื้อใบ <laughs> พูดซะเป็นทางการกันเลยทีเดียว เป็นแบบว่า อันนี้ก็จะสายหวานเหมือนกัน สายหวาน นะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะเลือกไว้ก็จะทยอยลงนั่นแหละลงปลูกกระถางใหญ่ๆขึ้น ถ้าน้องได้กระถางยิ่งใหญ่นะครับ รากของน้องได้เดินอิสระเนี่ย น้องก็จะโตเร็ว ต้นนี้ผมได้เอามาใส่กระถางใหญ่ โดยที่เห็นตอนเด็กๆอ่ะน้องก็สวยอยู่นะแต่พอโตขึ้นมา มันทำไมเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนๆเราก็ได้เปลี่ยนกระถางไปแล้วอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าน้องจะสวยนะแต่ผมก็เห็นแววตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะว่าน้องน่าจะเป็นใบเข้ม น้องก็เป็นออกใบเข้มจริงๆนะ แต่ก็ ความคิดผมอ่ะมันน่าจะสวยกว่านี้นะ อย่าน้อยใจนะลูกอันนี้พ่อพูดตามความเป็นจริงเนาะถ้าหนูอยากสวยหนูต้อง รีบสวยให้พ่อดูพ่อจะได้ปั้นหนูต่อนะลูกนะ นะทีนี้น้องก็แทงหลอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูพี่น้อง มาลุ้นใบนี้กันว่าน้องจะสามารถโชว์ความสวยให้ผมได้เห็นหรือเปล่า <laughs> นี่ก็เป็น เนี่ยแหละครับบอนสีลูกไม้เนาะ มันเป็นเสน่ห์เนาะ เราแทบไม่รู้ มันได้ลุ้นน่ะ ลุ้นกันไปขนาดบอนมีชื่อก็ยังได้ลุ้นเลยอะ <laughs> ว่าใบต่อไปจะเป็นยังไงนะอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ประมาณนี้ ต้นนี้ผมชอบเป็นพิเศษ ดูครับพี่น้อง อีกแล้ว เป็นกระดูกออกนูนๆมาประมาณนี้นะครับ เนี่ย สวย เนี่ย อันนี้ผมว่าเป็นสายเข้มแน่นอน แล้วก็ในอนาคตอาจจะเป็นออกแดงแดง แดงแบบ ค้ำๆแบบออก ดำไปเลยหรือเปล่า อันนี้เราต้องมาลุ้นด้วยกันนะครับ แต่ที่เห็นตอนนี้คือ ผมชอบ ก็เลยคัดเลือกไว้ ที่ทุกต้นที่ผมถ่ายมานั้นเราต้องลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่น้องอย่าทิ้งผมนะ <laughs> อย่าทิ้งกันนะครับคอยติดตามไปด้วยกัน <laughs> มา ไหนๆก็ทำเป็นสายลูกไม้แล้ว ก็เอาต้นนี้ไปรวมด้วยแล้วกัน เป็นสายเขียวนะครับที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นรวมพลลูกไม้เมล็ดที่ผมคาดการไว้ก็แล้วกัน ว่ามีแวว แววนี้จะเป็นแววรุ่งหรือแววดับเราก็มาช่วยกันลุ้นนะครับ แต่ด้วยความหวังเนาะ และก็ประสบการณ์ที่เห็นมานะครับมันน่าจะนะก็หวังว่าความน่าจะของผมนั้นมันจะทำให้ผมสมหวังได้หลายต้น นี่อีกต้นหนึ่งไอ้เขียวลูกพ่อ ที่ผมได้ทำคลิปไว้ว่าสายเขียวนั้นต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่นอน และผมก็รอต่อไปก่อนนี่คือใบล่าสุดของน้องโผล่มาแล้วยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือมีความคืบหน้าหรือพัฒนาการน้องเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเรื่อยๆก็ยังมีความหวังอยู่นะ ว่าน้องจะสวย อีกหนึ่งต้นที่ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วเพราะเปลี่ยนกระถางแล้ว <laughs> เป็นกระถาง8กันเลยทีเดียว นี่ครับเห็นความแบบว่าสีออกมาแล้วนะครับ ด้วยความที่ก้านดำอีก มีแต่ด้วยความเนาะ <laughs> ผมก็คิดว่านะ ในคลิปนี้จะมีคำว่าคิดว่าเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นการคาดเดาล้วนๆนะครับ บอกเลยอันเนี้ยสวยแน่นอน เนี่ยใบต่อไปขึ้นมาแล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะครับพี่น้อง อันนี้ต้นเดียวกันนะครับผมแยกออกมาจากต้นนี้แหละนี่ ต้นนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เดี๋ยวขึ้นมาก่อน จะได้เห็นชัดๆ นี่พี่น้องสายเขียวเอ้ยไม่ใช่สายหวาน น่าสนไม่แพ้กันเลยนะครับนี่ ใบใหม่มาชมพูอ่อนช้อยสวยงาม เป็นใบเรียวสวยนะครับ ทรงนี้แหละสวยผมบอกเลย และอีกอันนึงสายขาว นี่ น้องเป็นเหมือนมีกระดูกด้วยเนี่ยเห็นไหมครับเป็นบอนสายกระดูก แบบนี้น่าเก็บ ยังไม่มีโอกาสได้ทำความสะอาดอ่างน้องเลย เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งสายหวานน่าเก็บเหมือนกัน บางทีก็ไม่กล้าขายเนาะ เพราะว่าเผื่อเขาไปสวย <laughs> เดี๋ยวเราจะเสียดาย หวงลูกมากครับช่วงนี้ เอาเป็นว่าเราเก็บไว้ทำเป็นจำนวนขายในนามลูกไม้ดีกว่า อีกต้นหนึ่งก็น่าสนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ น้องเป็นเหมือนมีแข้งด้วย บอนแข้ง แข้งแต่ไม่มีแข้งทุกใบอ่ะเพิ่งมีแข้งใบนี้เองนี่ ไม่รู้ว่าเขาจะถือว่าเป็นบอนแข้งหรือเปล่า <laughs> สายขาวนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นลูก รู้เลยว่าเป็นลูกของใครเนี่ย เพราะว่ามีชุดหนึ่งผมเอาหลวงปู่ขาว มาเป็นเกสรตัวผู้อ่ะน่าจะเป็นตัวนี้แหละ นี่น่าจะเป็นลูกหลวงปู่ขาวแหละลูกพ่อหลวงปู่ขาวสวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปปั้น แข้งน้องอาจจะไม่เสถียรแต่เราไม่ได้ไปซีเรียสตรงแข้งนะครับ อันนี้ผมก็บอกอยู่แล้วว่าสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องชื่อเนาะไม่อิงชื่อเราก็สามารถปลูกได้อย่างสบายใจ และที่สำคัญเราปลูกเพื่อชมความสวยอ่ะยังไงคุ้มค่าแน่นอนครับก็พูดถึงบอนที่มีชื่อมันก็เกิดมาจากบอนเมล็ดนั่นแหละบอนเมล็ดบอนผ่าแผงแล้วเขาก็ไปตั้งชื่อกันนะ แต่ผมมันไม่ไหวนะครับเอาไปตั้งชื่อไม่ไหวก็เลี้ยงในนามลูกไม้นี่แหละ สบายใจดีครับโอเค ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง กระดูกเขียว พื้นใบสีชมพู สรุปแล้วผมเพาะได้แต่สายหวานนะเนี่ย <laughs> ผมได้เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่แล้วเนาะสวยนะเนี่ยสวยคิดว่ายังไงครับต้นนี้อนาคต <laughs> ต้นนี้ก็น่ารักน่าลุ้นอยู่นะครับนี่ทรงใบสวยนะครับ บอนแบบนี้ กัดสีโตขึ้นมากัดสีสวยจริงๆนะผมบอกเลย สายหวานอีกต้น ย้ำอีกรอบนะครับถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องชื่อถ้าเราเปิดใจรับเนาะ หลายต้นของลูกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็ปลูกไว้ดูความสวยงามพอมีจำนวนผมก็แบ่งปัน นี่สายหวานอีกหนึ่งต้นน่าสนใจกันเลยทีเดียว ขออนุญาตปลูกไว้ก่อนนะครับยังไม่ปล่อยนะครับก็จะเอาเป็นผ่านู่นแหละทำจำนวนเยอะๆนู่นแหละ ออกชมพูอ่อนๆก็นี้มีหลอดใหม่ขึ้นมาด้วย สวยนะครับนี่ก็น่าจะได้เปลี่ยนกระถางอีกต้น รู้สึกว่าพอมาค้นหาจริงๆอ่ะเจอต้นสวยๆหลายต้นเลยนะเนี่ย ทั้งๆที่เราไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ <laughs> เพราะมัวแต่ดูต้นที่อยู่ข้างนอกเนาะ จะได้ หาใบก้ามปูมาปลูกแล้วแหละ เพราะว่าใบก้ามปูที่หมักไว้จะหมดแล้วอ่ะอันนี้อาจจะไม่สวยโดดเด่นเป็นสง่าเหมือนต้นอื่นแต่ก็มีความสวยทั่วๆไปนั่นแหละ เหมือนบอนทั่วๆไป ลองจินตนาการดูนะครับทุกๆท่านเราปลูกรวมกันหลายๆต้นเอามาเป็นฟอร์มกอ จากที่เป็นแบบนี้ผมว่าสวยแน่นอน ผมว่าน้องคิดว่านะ ต้องสวยขึ้นมาอีกแน่นอน อันนี้เป็นลูกทาสบางแก้วนะครับ ได้แม่มาเลยเนี่ย อีกหนึ่งต้นที่เป็นลูกทาสบางแก้ว แสนจะธรรมดา แต่ความสวยก็ยังคงความมาตรฐานของบอนทั่วไปที่เราสามารถเอามาปลูกชื่นชมความสวยได้ ไม่ได้แปลกแหวกแนว แต่ก็ยัง standard เนาะ <laughs> ยังมีเป็นความเป็นมาตรฐานของความสวยอยู่ ก็ปลูกไว้ชื่นชมนะครับ สวยแน่นอนผมบอกเลยในอนาคต จินตนาการว่าเหมือนธาตุบางแก้วนั่นแหละบังเอิญสายตาเหลือบไปเห็นต้นหนึ่ง น้องซ่อนอยู่ใต้ใบเขียวๆนี้ <laughs> ว้าว มายังไงลูกดูพ่อจะเอาขึ้นมาให้ท่านผู้ชมให้ดู เอ้ยลูกเอ้ย ไปแอบสวยอยู่ข้างล่าง <laughs> ทำไมหนูสวยจังต้นนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อนสายหวานเลยแหละ ผมอยากให้กล้องเป็นเหมือนอย่างที่ตาเห็นจังเลย ตามที่ผมได้พูดทุกคลิปเนาะถ่ายบอนทีไรมันไม่ค่อยสวยอ่ะมันไม่เหมือนต้นจริงต้นจริงจะสีสวยสีสดกว่า วางต้นเมื่อกี้นี้ลงไปปุ๊บ เห็นเลย นี่อันนี้น่าสนอันนี้น่าสนนะเนี่ย แก้วเลยลูก น่าสนใจอยู่นะต้นเนี้ย น้องจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนี่เนาะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ <laughs> ช่วยมาคุยกันในคอมเมนต์หน่อยว่า แต่ละต้นมันน่าจะเป็นยังไง มาช่วยกันคาดเดาหน่อยนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับต้นที่แล้วเลย ไม่น่าจะต่างกันมาก เดี๋ยวเอาไว้ดูฟอร์มก่อน อันนี้มาแนวยังไงเนาะนี่เนาะเป็นสีชมพูสีเปิดขาวๆเขียวๆสะดือแดงใบช่วงแรกๆเป็นอย่างนี้นะครับ น้องยังไม่มีการเปิดเผยตัวตน อันนี้ก็จะเป็นใบล่าสุดเริ่มมีสะดือแดง บอนสะดือแดงเนี่ยน่าสนนะเนี่ยลองเก็บไว้ก่อน ฟึบ ต้นนี้ ก็กัดสีใช้ได้อยู่นะเนี่ยต้นเนี้ย จากประมาณนี้เนาะ นี่เนี่ยตอนเด็กๆน้องไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยดูครับพี่น้อง เนี่ย ผมแทบจะไม่กล้าทิ้งบอนสีลูกไม้มะลิสักต้นเลยที่ผมเพาะไว้อะ เนี่ยใครจะไปรู้ว่าพอโตขึ้นมาน้องจะมากัดเป็นแบบนี้ เป็นสไตล์ ยังไงเนาะ มันจะเป็นการกระจายสีตั้งจากด้านในของใบออกไปแบบกระจายออกด้านนอกอะไรประมาณนี้ รอลุ้นก่อนว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ